ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ ผมมาอยู่นี่ริมถนน4เลนเลยนะครับ4เลนเป็นเส้นเลี่ยงเมืองของสุพรรณบุรีนะครับเห็นไหมฮะรถเยอะเหมือนกัน อย่าเพิ่งไปหนีไปไหนนะเดี๋ยวผมจะพามาดูพื้นที่ข้างหลังผมนี่แหละนะครับพื้นที่เกินก่อนนะ5ไร่5ไร่กว่า5ไร่กว่านะครับเกือบติดถนน4เลนนะนู่นน่ะเห็นปั๊มคาเทคไหมอยู่ฝั่งนู้นไกลๆอ่ะสักประมาณ 500-600 เมตรอ่ะปั๊มคาเทคนะครับอันนี้เป็น4เลนนะ4เลนแบบมีเกาะกลางนะครับฝั่งละ2เลน ตรงไปก่อนเดี๋ยวพูดเรื่องเส้นทางก่อนตรงไปเนี่ยนะครับจะไปกรุงเทพนะครับไปศรีประจันไปขึ้นไปทางชัยนาทไปทางเชียงใหม่เนี่ยขึ้นเนี้ยเนี่ยที่ผมอยู่นี่เขาเรียกว่า357นะเส้น357เส้นเลี่ยงเมืองนะครับรถเยอะนะครับ ถ้าเกิดมาทางนี้นี่เดี๋ยวเกริ่นก่อนนะ มาทางนี้นี่จะไปทางสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ไปทางภาคกลางหลายๆจังหวัดนะครับ เส้นที่ผมจะพามาดูเนี่ย มันเป็นเส้นเลี่ยงเมืองอย่างที่ผมบอกนะรถค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับเขาจะใช้เส้นนี้ไม่ผ่านตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแปลงที่ผมพามาชมนี่ข้างหลังผมนี่นะครับเข้าไปนิดเดียวเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับเดินไปไม่กี่ก้าวเอง30 เมตรก็ถึงแล้ว5ไร่กว่า5ไร่20 ตารางวาผมเรียกว่า5ไร่แล้วกันนะโฉนดครุฑแดงนะครับแต่มี3โฉนดติดกันเลยนะ3โฉนดติดกันเพราะมันมีทางเข้าด้วยยกแปลงเนี่ยนะยกแปลงนะครับ6 ล้าน 9 6 ล้าน 9เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเอ๊ะ6 ล้าน 9เนี่ยมันคุ้มเงินในกระเป๋าท่านไหมดีหรือไม่ดี ที่อยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยไม่ใช่โรงงานนะครับเป็นโรงเก็บข้าวโรงสีนะครับเขาเรียกว่ายุ้งเก็บข้าวมากกว่านะครับไม่ได้มีฝุ่นไม่ได้มีเสียงไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากมายนะครับเห็นไหมฮะรถเยอะเลย เดี๋ยวพาข้ามถนนไปดูก่อน ตรงไปอีกสักไม่กี่กิโลไม่ถึง5 กิโลก็เข้าเส้น340แล้ว340คือเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมมีไฟทางเป็นช่วงๆตลอดเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้คือแค่ฝั่งเดียวนะ อันนี้คือเกาะกลางถนนนะครับเนี่ยเกาะกลางถนน นลงสีผมบอกแล้วแล้วฝั่งนู้นก็คือ ฝั่งที่ไปทางกรุงเทพนะครับอันนี้เข้าตัวจังหวัดสุพรรณจากนี้ไปตัวจังหวัดหรือไปวัดป่าเลไลอีกประมาณ15 กิโลนะครับง่ายๆเลยนะครับ นี่ข้างหน้านี่ไฟฟ้ามีนะครับไฟฟ้ามีแน่นอนแล้วก็ผมเห็นไฟเบอร์ออปติกด้วยนะครับมีแน่นอนนะครับอันนี้หลายๆคนจะได้สบายใจ เนี่ยแปลงเนี้ยเดี๋ยวพาข้ามถนนไปดูนะครับข้อเสียคือมันเข้าไปหน่อยนึงนะครับมันไม่ได้ติดเป๊ะมันเข้าไปนิดนึงประมาณสัก30 เมตร เดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับเดี๋ยวข้ามไปตอนนี้เดี๋ยวชีวิตจะหาไม่ อ่ะตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยนะครับกลางคืนเส้นนี้ไฟสว่างนะไฟสว่างผมใช้เส้นนี้กลับลพบุรีบ่อยนะบ้านผมอยู่ลพบุรีนะครับกลับบ่อยเหมือนกันนะครับเส้นนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เขากำลังขุดฝังท่อประปานะครับตรงนี้นะฝังท่อประปามันก็เลยมีการถนนกำลังชำรุดบ้างอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวดูเห็นไหม เครื่องจักรกำลังทำงานเลยเนี่ยเขาฝังท่อ ที่เห็นในนั้นนี่คือไม่ใช่งูอนาคอนด้าอะไรนะท่อ PE ท่อประปาเห็นไหมครับ ยาวไปเลยนะครับแสดงว่าประปาแถวนี้มีแน่นอนนะครับเนี่ยตรงเป็นอย่างเงี้ยกำลังขุดอยู่เนี่ยฮะเขาก็เลยผ่าถนน จากเนี้ยไปถึงหน้าที่ทางเลี้ยวเข้าแล้วเนี่ยประมาณสัก30กว่าเมตรเองนะครับ30กว่าเมตร จุดเด่นคือรถมันเยอะนะครับแล้วก็ มันทำธุรกิจไม่รู้สิมันไม่ได้ติดเป๊ะอ่ะมันทำธุรกิจไม่ได้แต่ปลูกบ้านแล้วก็ เหมือนกับทำการเกษตรย่อมๆได้เห็นไหมเขาฝังท่อประปาขนาดนั้นเสาไฟฟ้าไปเนี่ย มันก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ มีถนนตรงนี้ชำรุดอยู่หน่อยเดียวนะครับเดินไม่กี่ก้าวแล้วครับผมเดิน29ก็ถึงเข้าที่แล้วไปเดี๋ยวผมพาไปดูในที่จุดเสียของที่แปลงนี้ก็คือตอนนี้มันจะดูรกๆนิดนึงมีต้นกระถินขึ้นนะครับเขายังไม่ได้ตัดให้นะฮะ เดี๋ยวก็คงจะตัดให้เร็วๆนี้ น้ำไม่ค่อยมีนะช่วงนี้น้ำมันน้อยนิดนึงนะครับฝนเพิ่งตกแต่น้ำยังไม่เยอะข้างๆเนี่ยเขาทำการเกษตร อันนี้ไม่ได้แล้งนะเดี๋ยวจะหาว่าแล้งเขาพรวนดินไถดินเพื่อเตรียมปลูกการเกษตรนะครับ มองต้องดูก่อนบางทีไปมองเอ๊ะมันดินถมหรือเปล่าเอ๊ะมันแล้งหรือเปล่าไม่มีต้นไม้เปล่าครับเขาเตรียมไถเตรียมปลูก ตรงเข้าไปนี่เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ อ่ะถึงที่เราแล้วเดี๋ยวผมหมุนตัวก่อน ปีที่แล้วผมเคยมารีวิวครั้งหนึ่งนะแล้วก็ไม่ได้มาอีกนะครับโอ้โหเมื่อก่อนปีนี้ถ้าใครเป็นปีที่แล้วใครจำได้น้ำชุ่มเลยอ่ะ ใครเป็น FC เก่าๆนี่รุ่นเก่าๆนี่ต้องจำได้แน่นอนนะครับ ถึงแล้ว ที่ผมจอดรถเนี่ย อันนี้ทางเข้าที่เรานะทางเข้าที่เรา ผมกลับรถนิดนึงเอ้ยไม่ใช่กลับรถสิกลับตัวนิดนึงท่านจะได้เห็นว่าผมเดินมาไม่ไกลนะครับ ผมย้ำแล้วนะอันนั้นไม่ใช่โรงงานนะครับโรงสีที่เขาเอาไว้สีข้าวอ่ะมันไม่ได้มีกลิ่นมีฝุ่นหรอกครับ ท่านจะเพิ่งมโนไปเองนะเดี๋ยวมีกลิ่นมีฝุ่นมีต่างๆส่วนใหญ่เอาไว้เก็บพวก ข้าวเปลือกข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมรถมันเยอะไม่เงียบหรอกครับ รถไม่ขาดสายอ่ะง่ายๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่เรากันนะครับที่เราถึงไม่มี3โฉนดทุกก็จริงนะฮะแต่ทุกโฉนดเป็นครุฑแดงหมด นี่ที่มันอยู่ตรงนี้ผมอธิบายก่อน ท่านเห็นร่องน้ำไหมเนี่ยตรงนี้ร่องน้ำเขตหลวงนะที่เราอยู่ตรงนี้ หลักนี้ก่อนเลยนะครับ ผมคงไม่ได้ไปแหวกให้นะตรงนี้เห็นหลักนี้ไหม ข้างล่างเป็นหมุด นี่คือเขตเราเริ่มจากตรงนี้ไอ้ตรงนั้นมันเป็นเขตหลวงเห็นคราบน้ำในท่อคอนกรีตหรือท่อรางระบายน้ำไหมล่ะเวลาน้ำเต็มมันก็คือเต็มนะครับ เราเริ่มจากตรงนี้นะครับ เสาปูนเนี่ยนะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับต่อจากเขตหลวงเลยนี่ เห็นรางระบายน้ำไหมล่ะนั่นคือเขตหลวง ปกติน้ำจะเต็มนะ มาถึงหลักนี้ เห็นไหมข้างล่างมีหมุดด้วย นะครับเนี่ยง่ายๆจากพูดง่ายๆเลย จากหลังคอนกรีตจะเป็นของเราก็คือผืนนี้นี่เองนะครับผืนนี้นี่เอง มันจะมี3โฉนด3โฉนดเนี่ยทางเข้า1โฉนดเนี่ยนะ ไม่งงเนาะไม่มีอะไรป่าพวกนี้เสียเงินนิดหน่อยก็ตัดได้แล้วครับประมาณสักไม่กี่พันแล้วครับแต่ที่ตัดไปตรงนี้มันก็ขึ้นรกเพราะฝนมันยังลงอยู่นะครับ นี่มันเจอต้นเขาเรียกอะไรนะมายาลาบป่ะ ขอเล่นกับมันแป๊บหนึ่งที่เอามือโดนแล้วมันจะอะไรนะมันจะหุบป่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ หนามเยอะนะครับ ผมเคยเล่นผักกระเฉดนะใครเคย ผักกระเฉดนี่มันอยู่ในน้ำอ่ะเวลาเอาน้ำไปโดนมันมันก็จะขุบอ่ะนะไม่รู้ใครเคยบ้าๆบอๆอย่างผมบ้างนะครับตอนเด็กๆก็จะอย่างเงี้ยนะฮะซนไปเรื่อยนะครับ อ่ะเข้าเรื่องเข้าราวเลย หันหน้าเดี๋ยวบอกทิศทางนิดนึงหันหน้า จากที่เราเนี่ยออกถนน ที่มันจะเฉียงๆนิดนึงออกถนนเนี่ยตะวันตกเนี่ยตะวันตกนะครับแล้วออกมาทางเนี้ยทางเข้าเนี่ยเหนือ นี่คือทิศทางนะ ขนาดก็โอ้โหมัน5 ไร่ 20 ตารางวามันจะพูดยากนิดนึงก็มันมีหลายขยักนิดนึงตรงเนี้ยก็ประมาณสัก70 เมตรนะครับลึกลงไปนี่ก็เป็น100นะครับแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมเฉียงๆนิดนึงเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ พูดยากนิดนึงเรื่องพิกัดนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล10 กว่าเมตร10 กว่าเมตรไม่โกหกหรอกผมบอกทั้ง20ก็ได้แต่ผมจับแอปพลิเคชันมา10 กว่าเมตรนะครับ อ่ะไปดู เดี๋ยวให้ดูหมุดก่อน ตอนแรกผมชี้หมุดให้ท่านดูแล้วใช่ไหมนี่อีกหมุดหนึ่ง เห็นป่ะ กล้องสั่นนิดนะขอโทษนะเนี่ยนี่อีกหมุดหนึ่งแล้วก็ตรงไปเลยเอาง่ายๆอ่ะที่มีต้นยูคาล้อมกรอบอ่ะที่เราทั้งหมดนะครับแล้วข้างนี้เป็นมะขามเทศล้อมกรอบ เนี่ยแค่นี้เอง อ่ะอย่างตรงนี้เนี่ยตรงนี้คือโฉนดผืนเล็กๆผืนนึงเป็นทางเข้าไปว่าเขาซื้อทางเข้าเห็นไหมเนี่ยหนึ่งผืนละไม่มีอะไรเลยนะครับ ไปเดินดูโดยรอบกันนะครับที่ผมบอกอ่ะมันจะมีทั้งต้นกระถินแล้วก็ต้นอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกหลายๆต้นน่ะนะ ถ้าเอาออกก็โล่งครับ เขาถมไว้ผมลืมบอกเขาถมไว้เกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้วถมดินแล้วข้างหน้าเนี่ยท็อปหรือเททับด้วยหินคุกนะครับ เห็นไหมด้านเนี้ย ยูคาทั้งหมด ไอ้ด้านนู้นยูคาทั้งหมดแล้วก็อ้อมเข้ามาแค่นั้นเอง ปลูกบ้านหลังคฤหาสน์ได้สบายๆ5 ไร่กว่าเนี่ยนะ6.9 ล้านนะครับ6.9 ล้านราคาพอคุยกันได้บ้างนะครับแต่พอคุยได้บ้างไม่ใช่ว่า6.9 ล้านเหลือ2 ล้านไม่ใช่นะครับ ค่าโอนค่ารังวัดเดี๋ยวผู้ขายจัดการให้ทั้งหมด ถมแล้วนะผมพยายามจะบอกว่าถมแล้วนะถมสูงก็ข้างๆประมาณเมตรหนึ่ง เห็นไหมเห็นยูคาไหมเดี๋ยวผมเดินดูตรงนี้ก่อนแล้วค่อยอ้อมดีกว่ามันจะได้ไม่ย้อนแสงนะ ฝั่งนี้ก็ไม่ยากฝั่งนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ตรงเข้ามาเลย ต้น มะขามเทศอยู่ในเขตเรานะครับเห็นรั้วไหมรั้วมันต้องมาซ่อมบ้างนะฮะก็ตรงไปเลยนะครับตรงไปหมดเลย เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวถ้าท่านโอเคแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาพวกกระถินออกให้มันขึ้นไม่เยอะหรอกครับแต่มันอดไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน แหมต้นไม้อะเนาะโดนน้ำโดนฝนไปอะไรมันก็ขึ้นแล้วเนี่ย หักเอายังได้เลยกระถินมันไม่ได้อะไรมากเนี่ย ต้นไม้ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้ไม่เยอะหรอกครับ อ่ะไปเดินต่อไป ผมลืมบอกไปห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะ83 กิโลเมตรตรงนี้นะห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต83ห่างจากสุพรรณวัดป่าเลไลที่ผมจับประมาณ15 กิโลนะครับ ขับรถก็ประมาณไม่เท่าไหร่หรอกท่านมาเส้นง่ายๆเลยถ้ามาเลี่ยงเมืองอ่ะเส้น357ง่ายๆนะครับมาสุพรรณบุรี ขับมาเหอะมาเข้าเส้นเลี่ยงเมืองอ่ะเดี๋ยวเจอครับไม่ยากหรอกครับ มาเข้าทางศรีประจันก็ได้นะครับมันได้หลายอย่าง เนี่ยตัดออกให้เลียโล่งเลยนะเห็นไหม นั่นถึงบอกมันโรงสีนะครับไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมเดี๋ยวจะไปสื่อผิดนะครับ อ่ะเห็นไหมดูกรอบไกลๆ ถึงนะครับ5 ไร่นะครับ อย่าคิดว่าไม่ถึงนะฮะถึงเดี๋ยวต้องรังวัดก่อนบางทีมันหลอกตานะครับมันหลอกด้วยสายตา มันจะมี การหักอยู่หน่อยนึงของพื้นที่นะ อันนี้ตรงไปก่อนนะครับ ตรงไปก่อนเลย เลาะไป เนี่ยนะเลาะไปเรื่อยๆส่วนใหญ่มันก็ถมหมดแล้วอะนะ ก็ลองดูแล้วกัน5 ไร่20 ตารางวาตีไว้5 ไร่6 ล้าน 9อ่ะท่านว่าแพงหรือไม่แพงก็แล้วแต่ท่านนะแต่ธรรมดาคนซื้อทั่วส่วนใหญ่นะ ก็จะว่าแพงเสมออ่ะคนขายก็จะว่าถูกนะ มันก็ต้องมาตกลงเส้นตรงกลางกันนะครับ ตรงนี้นะท่านปลูกบ้านนะท่านเอา ส่วนที่เหลือเนี่ยขุดบ่อก็ได้นะขุดได้ถมแล้วก็ขุดได้แล้วเอาดินที่ขุดไปถมปลูกบ้านต่อแล้วก็มาทำการเกษตรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้ ท่านจะเปิดร้านค้าเหรอมันก็ได้นะฮะแต่มันอาจจะไม่เหมาะสมเต็มที่เพราะมันไม่ขนานกับสี่เลนเป๊ะอะนะ เนี่ยเห็นไหมมันตรงมาดิ่งเลยอะ บ้านคนมีเยอะนะครับ ซูมเอาแล้วกันนะฮะ ซูมเอาบ้านคนเยอะครับ มันก็ตรงมานะ เนี่ยเห็นบ้านคนไหมล่ะฮะ โอ้นกบินหนีเต็มเลยนกพิราบมันจะมากินพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวผมกลับตัวแป๊บหนึ่ง อันนี้ดินถมนะเนี่ยดินถมนะฮะถมหมดแล้วดินถมเนี่ยสูงกว่าข้างๆประมาณเมตรหนึ่งอ่ะโดยเฉลี่ยก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูดินก่อน อ่ะโอเคผมมาอยู่ตรงนี้ยังไม่สุดที่นะครับ ผมกำลังจะบอกท่านว่ามันตรงดิ่งเลยจากไอ้ตรงปากทางเข้ามาเนี่ยตรงดิ่งเลยตรงนี้เป็นเส้นตรงนะครับไอ้สี่เลนอยู่ตรงนั้นนะพอมันตรงดิ่งแล้วมันจะมีหลักมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแล้วมันก็มาอ้อมตรงเนี้ย ตรงนี้จะโค้งหน่อยนึง ดูง่ายๆแล้วครับระหว่างสีดินเรากับสีดินข้างๆเขาคนละเรื่องละราวกันเลยนะตรงนี้มันจะโค้ง นะไอ้สามโฉนดมันก็อยู่ในนี้นั่นแหละครับต่อกันไปรูปนี้นั่นแหละโฉนดแรกก็ไปเป็นทางเข้าซะแล้วใช่ไหมล่ะหน่อยนึงนะครับ นี่ เห็นไหมมันก็จะอ้อม ไปตรงต้นตาลเห็นต้นตาลไหมเดี๋ยวให้ดูต้นตาลก่อนนะอ้อมไปตรงต้นตาลนะครับ ปีที่แล้วตรงนี้เขายังไม่ได้ถมอันนี้มาถมใหม่นะครับ เห็นไหม ข้างหลังนี่เป็นร่องน้ำนะแต่ไม่มีน้ำหรอกกลายเป็นร่องป่าไปแล้วนะ แปลงนี้ใครสนใจนะครับ 0983875209 0983875209 ID ผมก็ SIBOY เลข8นัดใหม่ล่วงหน้าสักวันหนึ่งแล้วก็มาชมที่กันนะ นี่ แล้วก็ตามมานี่เลย บอกแล้วถ้าเกิดเอากระถินออกสวยครับ เนี่ยมาถึงตรงนี้ตรงมุมนี้ ที่มีเสาปูนนะครับ พอมาถึงเสาปูนแล้ว เดี๋ยวผมไปยืนตรงเสาปูนก่อน ส่วนใหญ่ข้างๆข้างหลังก็ทำนากันนะ พืชไร่ไม่ค่อยมีหรอกครับส่วนใหญ่เป็นนา อยากรู้ว่าดินเป็นยังไงก็ดูข้างๆเนี่ยอันนี้ดินดั้งเดิมนะฮะดอดินดั้งเดิมนะครับอันนี้ ดินถมนะครับ ผมทวนใหม่ จากตรงถนนเข้ามาตรงปื๊ดมาหน่อยนึงแล้วมาหักตรงนี้พอผมที่ผมตรงผมยืนเนี่ยก็ตรงออกไปแล้วก็หักออกถึงเลยแค่นี้เองไม่ซับซ้อนครับ มันมีหมุดทุกอย่างแล้วฮะแต่ต้องรังวัดใหม่เห็นไหม มันมีหมุดหมดแล้ว เนี่ย หญ้ายังคุมหมุดไว้เลยนะครับหมุดจริงนะฮะ เห็นปะแล้วก็ตรงออกไปเลย เนี่ย5 ไร่นะครับผมเลยไม่กล้าบอกไงว่าผมจะบอกขนาดยังไงนะครับ อย่างไอ้ตรงเนี้ย50 เมตรไอ้ตรงนั้นอ่ะ100 กว่าเยอะไอ้ตรงนี้ก็เกือบเป็น100อ่ะนะครับรวมแล้วมันก็นั่นแหละฮะ5 ไร่กว่านะครับเอาง่ายๆ มันเหมาะปลูกบ้านอ่ะ นะครับเหมาะซื้อเก็บก็ได้นะครับ แหมถ้าติด4 เลนนะราคานี้ไม่มีแล้วครับ คูณ2ไปดิฮะ คูณ2ไปเลยถ้าติด4 เลนเป๊ะนะครับ แต่นี้มันก็เห็นถนนแล้วก็ มีเพื่อนบ้านอ่ะนะมันก็ไม่วังเวงเท่าไหร่แล้วครับ เรียกว่าไม่วังเวงเลยอ่ะ เดี๋ยว ผมจะหันให้ดูหลังบ้านหลังนู้นนะเห็นไหมหลังคาสีแดงๆท่านเห็นไหม ซูมมานะครับผมซูมไม่ได้ นะกลุ่มบ้านนั้นเห็นไหม แล้วก็มองทะลุต้นไม้ไปนะต้องมาชมครับต้องมาชม อย่าเพิ่งต่อรองนะครับถ้ายังไม่ได้มาชมนะฮะขออนุญาตพูดอย่างนี้ดักคอกันเลยนะครับบางคนเห็นรูปแว็บเดียวเท่าไหร่เท่าไหร่ลดได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันชมก่อนดีกว่าครับนะครับ ไม่งั้นผมบอกท่าน20 ล้านแปลงเนี้ยลดเหลือ10 ล้านเอาไงไหมล่ะฮะลดให้ตั้ง10 ล้านแล้วไม่เอาเหรอจาก20เหลือ10เอาไหมล่ะครับถ้าไม่มาชมเนี่ยผมเล่นเกมนั้นเลยไหมล่ะฮะ ต้องมาชมก่อนครับเดี๋ยวตกเป็นเหยื่อง่ายๆนะครับถ้าไม่มาชมครับ ตรงนี้เป็นดินอ่อนนะฮะคือเขาเพิ่งถมได้ไม่นานแต่ตรงนู้นนะถมนานแล้วแล้วไอ้หินคุกทับหน้าด้วย อ่ะไป ถามว่าทำไมเจ้าของถึงขายล่ะครับ เจ้าของท่านมีหลายแปลงแล้วท่านจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาพูดง่ายๆเอาเงินไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับ ไม่ได้ใช้ต้องการขายเพราะไม่ได้อยู่นะครับแล้วเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นด้วย จบครับ ถ้าไม่บอกก็ต้อง มีคนถามตลอดนะฮะเข้าแบงค์ได้ไหมได้ครับท่านติดต่อแบงค์เลยท่านไปคุยกับแบงค์เลยนะครับถ้าแบงค์โอเคท่านมาคุยกับผมได้เลยมาชมที่ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่ท่านจะไปคุยกับแบงค์เนี่ย หรือจะยื่นกู้ท่านมาชมที่ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไปยื่นเรื่องเรียบร้อยแล้วยังไม่มาชมที่เลยพอมาชมปุ๊บบอกไม่ชอบเนี่ยมันจะเสียอะไรหลายอย่างนะครับเสียเวลาสักครึ่งวันนะครับเสียค่าน้ำมันรถสัก 700-800 แค่นั้นเองนะครับมาชมที่ก่อนนะครับ ไม่มีบริการรับส่งนะฮะหลายท่านถามว่าเอ้ยบ้านฉันอยู่แถว บางใหญ่บางแคนะครับแถวจตุจักรแถวมินบุรีมีรถมารับไหมไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวนัดชมใกล้ๆกันครับ ไม่ได้มีรถรับส่งอะไรขนาดนั้นไม่ได้ delivery ทุกอย่างนะครับ เรียนตรงๆเลยฮะ ตัดออกนะฮะตัดต้นไม้ออก ส่วนใหญ่เป็นกระถินนะเอาง่ายๆอ่ะนะครับไม้เปาะอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ ก่อนซื้อขายเดี๋ยวให้เขาตัดให้เตียนเลย ส่วนด้านนี้มียูคาเป็นล้อมกรอบนะครับยูคานี่อยู่ในเขตเรานะ เห็นไหมจบสั้นๆง่ายๆนะครับ กับ5ไร่นิดๆนะครับ5ไร่20ตารางวานิดๆนะครับถ้าจำตัวเลขตารางวาผิดพลาดก็ขอประทานอภัยด้วย ก็ลองดู6ล้าน9อะครับ ใครไวใครได้ใครสนใจก็มาชมแล้วจะมาจำไว้ก็ได้นะ20,000นะฮะมาจำ20,000 15วันนะครับอายุในการมัดจำนะครับ ผมต้องทำความเข้าใจกับเรื่องการมัดจำกันก่อนนะครับว่า มัดจำแล้วอ่ะไม่เอาคืนเงินได้ไหม <laughs> ท่านลองไปดู ผมก็ไม่รู้จะแปลไทยเป็นไทยยังไงนะฮะสมมุติท่านลองคิดตามดูแล้วกันนะครับท่านที่ยังไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะผมบอกแล้วว่าตอนนี้ใครกำลังเก็บหอมรอมรินเก็บเงินเก็บทองดูผมปี5 63ไปซื้อ64 65 66ก็ได้อย่าเพิ่งรีบซื้อใจเย็นๆนะครับใครเก็บเงินกำลังเก็บทองอยู่อย่างเงี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับส่วนเรื่องมัดจำเหยียดที่ผมบอกนะฮะว่า 20,000 นะครับมาจำมาชมที่ก่อนนะ ชมปุ๊บชอบมาจำ20,000นะครับภายใน15วันโอนนะครับไม่เกี่ยวกับการกู้อีกเรื่องนึงนะครับ พอไปเจอที่สำนักงานที่ดินหลังจากรังวัดก่อนนะมันต้องรังวัดกันก่อน พอเจอที่สำนักงานที่ดินผมคืน 20,000 ก่อนเลยที่เหลือท่านก็ไป ค่อยจ่ายนะครับผู้ขายนะครับโฉนดเป็นชื่อท่านก่อนท่านก็จ่ายเงินนะครับอันนี้คือระบบผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มีคำถามยอดฮิต มัดจำแล้วไม่เอาคืนเงินได้ไหมนะครับผมก็ตอบแบบง่ายๆแบบไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยอะฮะสมมุติคิดตามผมแล้วกันนะครับ มีอายุ15วันใช่ไหมมัดจำ วันนี้ถ้ามาวาง 20,000 นะครับพอวันที่สมมุติวันที่1นะวันนี้วันที่1แล้วกันสมมติวันที่15นัดโอนนะครับ13รังวัดสมมุตินะ วันที่13รังวัดเรียบร้อยวันที่14ท่านบอกไม่เอาละ ที่บ้านทะเลาะกันเถียงกันไม่เอานะครับขอเงินคืน 20,000 ท่านว่าท่านตลกไหมครับ แล้วอีก13วันแทนที่เจ้าของก็จะขายคนอื่นได้เขาก็ขายใครไม่ได้ต้องมารอท่านบางทีเจ้าของเขาก็เสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมายมหาศาลนะครับบางทีรังวัดเนี่ยหมดมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ 20,000 บางทีมันไม่ได้อะไรเลยนะครับค่าเสียเวลาค่าอะไรต่างๆที่เสียที่สุดคือเสียความรู้สึกนะครับเสียความรู้สึกเพราะว่าแทนที่13 14วันเขาจะขายคนอื่นได้เขาก็มาขายใครไม่ได้เพราะเขาทำมัดจำกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องแฟร์ครับต้องแฟร์นะครับต้องเป็นคนไทยต้องแฟร์นะครับต้อง กล้าได้กล้าเสีย จะใช้คำว่ากล้าได้กล้าเสียมันก็ไม่ถูกเสมอนะครับท่านผิดนะครับคือใครผิดเงื่อนไข สมมุติว่า 15 วันนะครับเจ้าของเขาบอกว่าไม่ขายแล้วนะเขาก็ต้องคืน 20,000 ท่านใช่ไหมคนขายนะเพราะเขาผิดสัญญานะครับแต่ท่านอยู่ดีท่านบอกไม่เอาเงี้ยท่านขอคืนมันแปลกๆนะครับซึ่งผมเจอคำถามนี้บ่อย ไม่ต้องที่ดินหรอกครับท่านไปทำอะไรก็ได้ท่านจะสั่งรองเท้า นะครับรองเท้าคู่ละ 3,000 สมมตินะครับ ท่านจองมาจองมาจำไปโอนเงินให้เขาแล้ว 1,500 รองเท้ายังไม่ส่งนะอีก2วันท่านบอกท่านขอเงินคืนนะเปลี่ยนใจไม่เอาเขาคืนท่านไหม ผมถามแค่นี้แหละครับ นะ ไม่ต้องถามอะไรมากมายนะครับเพราะอันนี้เป็นคำตอบที่ส่วนใหญ่สากลนะครับผมจะใช้คำว่าสากลโลกมันก็ดู <laughs> อลังการไปสากลเขารู้กันนะฮะว่ามันจะเป็นระบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลยขออธิบายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกนะฝากเงินไว้ก่อนมาจำเดี๋ยวฝากไว้ก่อนไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงไม่ใช่นะฮะไม่ชอบไปไม่ใช่ว่าไม่ชอบแปลงนี้ไปเอาแปลงอื่นท่านต้องเข้าใจความรู้สึกของเจ้าของด้วยเหมือนท่านน่ะท่านเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับแล้วมีคนบอกว่าจะให้ช่วยเหลือท่านเรื่องการเงินท่านสมมตินะครับท่านไปขอความช่วยเหลือจากเขา ปรากฏว่า อยู่ดีๆ ท่านพอรู้แล้วว่าเขาจะให้ยืมเงินสมมตินะฮะ ท่านก็ไปเตรียมแก้ไขปัญหาของท่านเลยไปบอกเจ้านงเจ้าหนี้หมดแล้วเดี๋ยวมีเงินมาคืนอีกวันหนึ่งไอ้คนจะให้เงินบอกไม่ให้แล้วนะท่านรู้สึกยังไงอะ เนี่ยความรู้สึกเนี้ยนะฮะบางทีเจ้าของเขาขายทำน้ำตานะครับเขารู้ว่าเขาจะขายได้ละ เขาดีใจนะครับเขาร้องไห้นะครับเขากอดลูกกอดหลานอยู่ว่าช่วงหนึ่งท่านบอกไม่เอาละท่านไปทำลายความฝันเขาไปทำลายความรู้สึกดีๆของเขานะครับไปทำลายความรู้สึกที่บริสุทธิ์ของเขาท่านคิดว่าท่านทำถูกไหมล่ะ นะครับก็ลองดูนี่ฮะเป็นหลักการพื้นฐานนะครับอันนี้คือเล่าสู่กันฟังไม่ได้บ่นนะหลายคนเนื้อหาว่าผมบ่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่ใช่นะครับ ยังอยู่ที่ <laughs> ยังคุยเรื่องที่ดินอยู่นะฮะยังไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ขออนุญาตพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับผมเจอมาบ่อยนะครับ มีอะไรก็ต้องมาคุยกันตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อใจไม่มั่นใจอย่าติดต่อผมนะครับเปลืองค่าโทรศัพท์ท่านนะอย่าติดต่อนะครับ ถ้าติดต่อแล้วท่านต้องมั่นใจนะครับ ต้องมั่นใจนะฮะว่าโอเคนะครับถ้าจะมากลัวเฮ้ยเดี๋ยวโดนหลอกเดี๋ยวโยนโกง 20,000 ต่างๆอย่าติดต่อนะครับ ผมจะขายให้เฉพาะคนที่มั่นใจผมเท่านั้นนะฮะ อันนี้พูดแบบตรงๆนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นคนไม่ง้ออะไรต่างๆไม่ใช่ครับหลักความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ ท่านจะไปเสียเงินให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะท่านไม่มั่นใจเขาอ่ะแล้วท่านจะไปติดต่อทำไมอ่ะ ต้องเอาที่ท่านสบายใจก่อนนะครับ ผืนนี้ทวนใหม่นะครับพูดมากเดี๋ยวลืม5 ไร่6 ล้าน 9นะครับ อำเภอนะครับศรีประจันนะมันอยู่ติดกันศรีประจันสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าผมไม่พลาดนะมันอยู่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอศรีประจันผมจำว่าผมเป็นศรีประจันนะครับ อ่ะลองดูนะครับทำอะไรได้หลายอย่าง นะครับแต่คิดไว้ก่อนก็ดีว่าจะทำอะไรบ้างถ้าจะซื้อนะแต่ปัจจัยหลักต้องซื้อก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหโครงการท่าน1 ถึง 100คิดหมดแล้วนะครับแต่ถ้าลืมหัวใจหลักคือลืมซื้อไง สุดท้ายคนอื่นเอาไปเลยนะครับก็มีหลายท่านที่เสียความรู้สึกเสียโอกาสนะครับ ท่านเหมือนท่านฝันไว้อะจะทำนู่นทำนี่ท่านลืมอยู่อย่างเดียวคือลืมซื้ออะมันทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคนะแปลงนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายไม่มีอะไรนะครับผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แปลงนี้ใครชอบกดหมายเลขหนึ่งให้ผมหน่อยนะถ้าชอบนะครับไม่ชอบไม่ต้องกดละกัน ชอบกดหมายเลขหนึ่งให้หน่อยนะครับก็ขออวยพรนะให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินทองเหลือเฟือเลยใครมีหนี้หมดหนี้นะครับ ใครเจ็บหายเจ็บใครจนหายจนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผลบุญหนุนนำแล้วกันนะ อ่ะผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วโชคดีมีความสุขนะครับจะชมกันนัดใหม่ล่วงหน้า1 วันนะครับขอบคุณ